บุญพาแต่เพียงตอมเจ้า บุญพาแต่เพียงตอม
โคตรสบายครับผมยังเหนื่อยกว่ามันอีก <laughs> สุดยอดนะเรื่องงานก็ให้น้องจัดกิจกรรมกันนะครับ นั่งเล่นผ่อนคลาย
เอาซะ เป็นสาเด้อ
สงขอนี่มันมา
เอมิเนอร์จีน เอาเลยไหมพี่
เอ้ย
ยังกระบอกว่าต้องเกรงใจว่าตายดิ
แต่วันที่เธอนั้นจากฉันไป ไม่มีเยื่อใยอะไรทั้งนั้น วันที่เธอนั้นเดินจากกันฉันนั้น น้ำตาไหล แต่มาวันนี้ เธอนั้นหวนคืนมาใหม่ บอกว่าขอโทษนะ ขอโทษออกจากหัวใจ ว่าเขาทำร้ายเธออย่างนั้นอย่างนี้บอกฉันอย่างง่ายได้มันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่จะทำแบบนี้ ง่ายเกินไปใช่ไหม ที่เธอทำคนดี เธอบอกฉัน ว่า ขอคืนดีกันได้ไหม ขอคืนดีกันได้ไหม แล้วฉันจะทำอย่างไร ช่วยบอกฉันที เพราะก่อนหน้านี้เธอทำฉันร้องไห้ เพราะก่อนหน้านี้ เธอทำฉันเสียใจ เสียงเพลงที่ลอยข้ามรั้วอยู่อีกฟ้ากำแพงที่ฉันนั้นมองไม่เห็น แต่ว่ามันเคยเป็นเสียงเพลงที่ฉันนั้นเคยได้นั่งฟังกับเธอ ตัวฉันต้องมาอยู่ในนี้เพราะว่าไม่ทำความดีมันเลยติดตาราง พยายามดิ้นรนอยู่ทุกทางจะได้ออกไป กลับไปห เธอ ลูกน้อยที่ยังเดินไม่แข็งฉันหมดเรี่ยวแรงที่จะสู้ไหว ไม่รู้เธอจะนอนกอดใครในค่ำคืนนี้ อยากให้เธอช่วยฟังเพลงฉัน ร้องดังๆออกไปในตอนนี้ ฟังให้จบนะคนดี ก่อนที่เธอ จะจากกัน อยากให้เธอเข้าใจ ในสิ่งที่ฉันนั้นเป็น อยากให้เธอรู้สึก กับสิ่งที่ฉันนั้นเป็น
บ่ได้หนังสือ
ไอ้ชะนี้มันฉันตอนตียุงเดี๋ยว ยุงกัด โอ้ หากอดพ่อ ไอ้ชะนี้มันฉันตอนตีสี่มันคิดหัวเจ้าหลายคิดหัวเจ้าชุก นาทีเพลงก่อนสีแจ้งเมษาก่อนนี้มันแรงกันแต่ว่าคิดหอดแห้งไม่คิดให้คนดี บ่มีเสียงไก่อายได้ยินแต่เสียงแมวยามหัวใจกูเหงากูนั่งเว้ากับแมวไม่บกากูคิดว่าญาติบ่มาแล้วนังคือใจเลื่อนลอยคิดว่าอายมันกินแค่บ่อยากสิเว้าอยากขึ้นไปเป็นแบบเก่ากูตื่นขึ้นตอนเช้าไม่มีเจ้าอยู่ข้างกายไปหาเจ้าส่งได้ก็แต่จดหมายปองออกมันบ่มีกำแพงมันสูงหลาย มันสูงหลาย ย่อ แมวเป็นหมู่กูย่านเจ้านั้นมีสู้มันอยากดึงเจ้าไว้จะคงสีร่างเอาไว้บ่อยู่กันย้อนว่าอายมันมีเจ้าบ่ขอเอาอีหยังหลายก็ชีวิตอายมันขาดเจ้ากูคงขาดลมหายใจ กำแพงที่สูงยังมันก็บ่เคยกันความหักตอนนี้สิเป็นแค่เพียงความฝันอีกบ่โดนก็คงสิมีอีกสักวัน พอสิได้อยู่ ข้างกัน อยู่ข้างกัน
นี่แหละนะ
ไม่ ยอ ยอ มันบ่ แต่ง <coughs> ไว้จะโดนแล้ว แต่ปี47แต่งนี้ตั้งแต่ปี47แต่ยังอยู่ในสมองมาตลอดเพราะว่ามันเป็นเพลงที่ว่าย้ำเตือนให้เราทำดี
ตอนนั้นอ้ายติดอยู่4 เขต
อดีตคืออดีต ปัจจุบันทำไม่ดี
วันสำคัญ
เอาแม่ดอกจันลงกันหายใจบ่ออก
อร่อยหวาน
คอยเที่ยวมาซ้อมใส่ตอมจะเหมือนแมงวี อยู่มาหลายปีแต่ไม่มีบุญวาสนา ไปถาม น้องนางเรื่องงานวิวาห์ เจ้าบอกมาว่ารอก่อนอย่ารีบร้อนใจ ไม่เล่าเขาผู้มาที่หลัง เปิดทางให้เขามาสู่ของ่ายได้เขาจีบ2 เดือนไอ้เที่ยวจีบอยู่5 ปีไป ผลสุดท้ายเขาได้ครองแต่งดองน้องนาง เขา มามังทำลายความหวังของไอ้ายพังมุนเขามามัง ความหวังของไอ้ายพังมุนคือจังบุญทำมาบ่พร้อมตอมได้บ่ติงในจริงบ่ยามหักกับเขาแต่สำหรับเฮาหักเบาคือ นุ่นจีเขาปุ่น ลงงัวขัวไก่ เปิดเครื่องไฟสตอริโอ เสียงดัง กาชมพู่แจกเชิญคนมารวมงานเหมือนเอาบุญบานงานกินดองน้องก็ดองแพง ส่วนอ้ายได้ฉายาว่าซุ่มแมงมี มา นังนี้จีบที่หลอดก็เราดองยาแดง สู่คนมือเศร้างานหากเจ้าเอาเหล่ามาแพงยังมีบินตองงานแต่งพอได้มีแหงหัวใจพี่ เอ้ย บุญพาแต่เพียงตอมเจ้า บุญพาแต่เพียงตอมเจ้าบินวันเขาคือซุ้มแมงมีบัดว่าเขาได้แต่งแล้วจังสีมาลีให้อยู่เทียงฟังสำเนียงเสียงพวกแมงมียินบีวีเหมือนมันร้องไห้ สงสารหัวใจ ทิดสา เด้อ
ปิดคลิป
สวัสดีครับ เจริญพร
โอ้โหชีวิตตั้มวังดู่โคตรสบายครับผมยังเหนื่อยกว่ามันอีก <laughs> สุดยอดนะเลิกงานก็ให้น้องจัดกิจกรรมกันนะครับนั่งเล่นผ่อนคลาย แก้เครียดกัน โอเคพบกันใหม่นะครับสำหรับคนที่ต้องการอยากดูตั้มวังดู่จัดให้แล้วสบายมาก ผมเหนื่อยกว่ามันเยอะเลยหลายร้อยเท่าเลยนะครับ แต่ก็โอเครักษาไปชีวิตคนเจริญพร